เค ที ซี ประสบการณ์ออนไลน์เต็มรูปแบบ เลือกความเป็นตัวคุณได้มากกว่าที่เคย เลือกโนเกียลูเมีย Chevrolet Find New Roads. every นวัตกรรมใหม่สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวดูอิ่มน้ำชั่วข้ามคืน พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ Himalayan Journey.
ตอนนี้เป้กำลังฟังองค์ดารามาท่านแสดงธรรมอยู่นะครับ ฟังจาก ธรรมที่ท่านเทศนานะครับก็จะมีพระที่จะตั้งปุจฉาตั้งคำถามแล้วองค์ท่านเนี่ยก็จะตอบใน ข้อซักถามในปุจฉาในเรื่องของธรรมะในข้อนั้นๆครับ ถ้าเกิดว่า เราฟังภาษาทิเบเตียนไม่ออกเนี่ยนะครับอย่างเป้เองเนี่ยก็จะมีวิทยุหรือว่าบางคนอาจจะโหลด เว็บไซต์นะครับขององค์ดาลามะก็จะมีการแปลถึง สิบสาม ภาษาทั่วโลกครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะมาร่วมงานฟังธรรมเทศนาขององค์ไดไลลามะที่เมืองเลต้องมาช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปีเท่านั้นนะครับและก่อนที่จะมาร่วมงานนั้นคุณผู้ชมต้องเตรียมเอกสารมีพาสปอร์ตตัวจริงก๊อปปี้หน้าพาสปอร์ตรูปถ่ายสีสองนิ้วสองใบเพื่อที่จะมาทำบัตรที่หน้างานครับบัตรจะหน้าตาแบบนี้ครับสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติต้องมีบัตรนี้ถึงจะเข้าร่วมงานได้นะครับ แล้วยังมีสิ่งของที่มีความจำเป็นก็จะมีร่ม แว่นกันแดด ครีมกันแดดที่รองนั่งน้ำนี่ก็สำคัญครับเพราะว่าแดดร้อนจัดๆเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยสำคัญอย่างมากเลยนะครับแต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครคอยบริการน้ำตลอดเวลาครับและการเดินทางมายังงานนี้จากเมืองเลสะดวกสบายอย่างมากครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเรียกแท็กซี่โดยการเหมามาทั้งคันกับกลุ่มคณะพรรคพวกหรือจะไปร่วมแชร์กับผู้โดยสารคนอื่นที่จะมางานนี้ก็ได้ครับอย่างเป้เองนะครับก็ไปแชร์แท็กซี่กับผู้โดยสารคนอื่นราคาก็ตกประมาณหกสิบรูปีและเป้รับรองได้นะครับว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับจะมางานนี้จากเมืองเลมีแท็กซี่หลายคันที่เต็มใจที่จะส่งคุณผู้ชมมาที่งานนี้แน่นอนครับ
ใหม่ every สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวอิ่มน้ำ Hope you'll be happy every day สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด